อ่าโอ้เมื่อกี้ได้ปลาบิกู้นะครับ มันเหมือนปลาสากอะเป็นอีกชนิดหนึ่งโอ้โหมันมีหลายชนิดจริงๆแต่ไม่ได้ขึ้นมาสะบัดหลุดมันเลยคือที่นี่พอเวลาปลามันตกลงน้ำปุ๊บแบบปกติตกน้ำนิ่งใช่แต่นี่น้ำไหลแรงมากมันทำให้แบบ มันสะบัดเพิ่มมีแรงน้ำช่วยทำให้ปลาหลุดง่ายขึ้นนะโอ้โหยากน้ำแรงมาก Grande, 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 grande. <laughs> No tengo boca. Oh, oh, โอ้ หลุด โอ้ คือดิ้นดิ้นดิ้นนี่ขนาดเบ็ดกี่ตัวเนี่ยหลุดง่ายมากเลย ไม่มีสวิงเขาไม่ใช้สวิงนะเนี่ย หลุดอีกแล้วคือป่ามันแข็งมากน้ำมันก็แรงน้ำมันแรงนะเนี่ยเมื่อกี้กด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 คันกดคันไม่ให้มันโดดอ่ะแต่มันป่ามันแข็งมากขนาด set set hook แรงๆนะยังไม่เข้าเลยไม่ใช่เนื้อฉีกนะเพราะมันเป็นกระโหลกหมดเลยนะครับแต่ที่นี่เขา ไม่ไม่มีสวิงอ่ะเขาไม่ใช้สวิงกัน เสียดายมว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 ยดิบสี่ ตอนนี้เปลี่ยนสีอ่ะ มันกัดเลยอ่ะ แต่ติดยากมากอ่ะ กะโหลกมันแข็งมากเลย ในหลายคนบอกว่าเออวัดย้ำเยอะทำไมที่ก็ตกอย่างนี้จริงๆ เปลี่ยนสีปุ๊บกัดเลย แต่ต้องวัดย้ำมากโอ้โหนี่ตูดเนี่ยมันกัดอ่ะ ฟันมันคมมากเนี่ยกัดตูดอ่ะ ระเบิดเลยฉีกเลย ตอนแรกตูดไม่ฉีกเนี่ย ตูดฉีกเลยตัวเนี้ย broke the tail.
Broke the tail.
Yeah, broke the butt.
What?
หลายคนคิดว่าเออทำไมต้องวัดเยอะขนาดนั้น เพราะว่า ปลามันเป็นกระดูกหมดทั้งหน้านะครับ คนที่นี่แนะนำเลยเขาบอกว่าวัดอีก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 หลายคนบอกเอ้ยทำไมต้องขนาดนั้น มันเป็นกระดูกเป็นแบบกระโหลกแข็งๆเลยอะ อ่ะ เลยทำให้แบบ เบ็ดมันติดยาก แล้วดูตัวนี้ ตูดฉีกเลยไปกับแรงน้ำ นะมันกัดแบบตูดบี้เลย เนี่ย นี่ก็บี้ เหลวแหลกหมดแต่เบ็ดไม่เป็นไร สี่ เอ็กซ์ You fish. Yeah, fish, come on. เอ๊ะ See? <laughs> First first cast. โอ้โห ตีคันสเปรย์เบ็ดตัวเดียวอยู่เลย Woo!
Burns my finger.
เย้เอ้ยซาดินาตาซาดินาตา ซาดินาตาโอ้ซาดินาตา Oh, big Sardinata! Big Sardinata! Now you want it, you got it!
I got it.
<laughs>
Both.
Big, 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 big. Okay, pull me up.
Hello, Pierre.
Crazy guy, man.
Be careful, be careful. Don't, don't.
Guns right there. Here?
Yeah, see, see. Too hot, too hot for the fish. Too hot for the fish. Yeah. Pick it up, pick it up. Yeah! Woo! Oh, on this spot, God just gave it to you. Sardinata. You should see how we landed. You should see how we landed. <laughs> I grabbed the, the fish and
You, you see? Pull him up.
No, what happened? I grabbed it and then pull my legs up. I grabbed it like this and I couldn't get up. <laughs> They drag my legs up. โอ้สวยมากซาดินาต้านะครับ เป็นเป็นปลาที่เนื้ออร่อยมาก คืออยากได้เหมือนกันตัวนี้มันมันจะกินเหยื่อแล้วกลางกลางวันนี่ไอตอนเย็นๆเนี่ยจะไล่เหยื่อ popper จะไล่ไม่แปลกที่กินปลามันชอบเหยื่อตัวเล็กนะครับ นี่ เป็นปลาที่อร่อยที่สุดในแถบนี้เลยเขาบอกซาดินาต้าเนี่ย เนื้อนิ่มมาก ดูฟันดูฟันนะเนี่ยจะมีฟันแหลมๆข้างบนเนี่ยแต่ข้างล่างจะนิ่มนะครับ เนี่ยดูดิมองใสทะลุเลยนะ ไล่เหยียบผิวน้ำดีมาก
Wow.
กัด fly
Oh.
Oh, where we going? Where we going?
It's almost, it's like, it's after two. Well after two.
Oh, we have leave at three.
Yeah.
We leave here at three. Like we leave here at three to to the lodge at four. No?
two forty-one.
Oh fuck. Ah! No pez para mí.
One more, one more.
No pesca.
One more time.
¿Por qué no? No. Mira, mira. Ah.
¿Y qué pasó?
Pua, pua, pua. Dos peces. Ah. Grande. Pua.
Me estaba diciendo que grande.
Pavón, pavón. Payara, Sardinata, Pavones. แต่เมื่อกี้นะออกจากที่เพื่อนๆเขาได้ปลากันบนเกาะนะ ผมหลุดหมดเลยนะครับ ก็มาอยู่กลางแม่น้ำอยู่แม่น้ำโทมหน้าปากแม่น้ำโทโมนะครับมันลงไหลลง Orinoco เป็นปลาโลมาน้ำจืด มันมาอยู่ปากแม่น้ำหาลูกปลากินเต็มไปหมดเลยล้อมเรือเต็มไปหมดเลยตอนนี้เป็นโลมาที่อยู่ในลุ่มน้ำอเมซอนโลมาน้ำจืดสุดยอดเลยมาหาปลาเหมือนเราโอ้โหแต่ตัวลิ้นเยอะมากเลยกัดเต็มไปหมดเลยปากแม่น้ำนี่ทรายเยอะในตัวลิ้นเยอะมากนะเรามาอยู่เนี่ยเห็นไหมมันไม่ใช่ดินนะมันเป็นเอ่อหินเป็นหินทั้งก้อนก้อนเดียวเลยหินภูเขาไฟเก่าเนี่ยอยู่ปากแม่น้ำตรงนี้ปลา Payara ชอบอยู่นะครับมาหาปลากันต่อเดี๋ยวจะกลับแคมป์แล้วอู้ดูเห็นไหมตัวใหญ่เลยตัวนี้ นู่นนู่นก็ขึ้น โอ้นั่นก็ขึ้นอีกตัวหนึ่งโอ้สองตัวเลยตัวนั้นแม่ลูก โอ้ข้างหลังขึ้นอีกสองตัวอุ้ยสามตัวอยู่นู่น โอ้นี่นี่ก็หลังอีก ต้องหันหลังตกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห โลมาเยอะมาก
These guys just gonna follow us.
ไม่มีสมาธิแล้วอยากจะถ่ายปลาโลมาด้วย อยากจะตกปลาด้วยชีวิต เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยจะปลากินไหมเนี่ยซาลินาตา <laughs> โอ้ โอ้ ซาลินาตาซาลินาตา ว้าฟอยล่ะ อะไรกัน อะไรกัน หกไม้ไม่ได้สักตัว โอ้ซาดินาต้าเนี่ย เขาสามารถจอดหน้ากลางแม่น้ำให้ตกซาดินาต้า วันนี้ทุกคนกลับบ้านแล้วเลยเรื่องรีบกลับว่าปลาโลมาอีก เขาได้กันหมดไอ้ไม่ใช่ โอ้โห กัด popper อะ ตูมตูมหกทีอะ ก็สองสองสองตัวตามกัดตัวละสามทีแต่ไม่ได้ตัวเลย โอ้ต้องกลับหลอดต้องกลับแล้ว กลับไปส่งเพื่อนๆเดี๋ยวเขาต้องนั่งเรืออีกหลายชั่วโมงเพื่อ เพื่อเข้าเมือง Good catch man.
I like instinct, B.
โอ้ อะเจอกันที่ ที่พักที่แคมป์นะครับที่แคมป์ก็มีที่ให้ตกไป
On a popper. You got a popper?
Yeah, good one, man. I lost three Sardinata. Oh, looks like you caught a fish. It's a proof.
I caught two big. I got three in a row. Three in like five minutes.
Yeah, yeah, <laughs> yeah.
What?
Uh, Payara. I got two
World champion over
Papaya.
good ones.
here.
Uh, you know, everyone is everyone is leaving, but it, this is a good time for me to fish. Where should I fish? Should fish here or fish in the back?
On the back, so look at them. When you turn it around here,
Yeah.
it's gonna be a beach.
Uh.
It's shallow water, so I think
Uh.
I mean, I, I thought it was Johnny.
you have good chance for Payara.
I see him waving because I'm eating.
When you go around, there is a small rocks there,
And then I says, it looks like he's looking the
Uh.
easy to triangle.
other some direction.
There is piranha there. Should be Payara too there.
And then I seen you sit up there.
อ่ะ กลับมาถึงที่แคมป์แล้ว นะครับ ก็ก้อนหินยักษ์ <laughs> ปลามันน่ายังไม่เห็นปลามันไล่เหยื่อเลยแต่ว่าน้ำกระทบหินเนี่ยมันเป็นทางไป นะมันน่าจะมี ปลาอยู่ก็มีแหละเมื่อเช้าตกเล่นๆยังโดนเลย แต่เราไม่ตกตรงนั้นแหละเรามาตกตรงนี้นะเป็นหิน slope ลงไป เดี๋ยวเราไปรอปลายตรงนั้นนะปลายตรงนั้นมีน้ำแบบว่าเป็นเป็นคลื่นคลื่นอยู่ คนที่นี่ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ไกด์ที่นี่ก็กับ เขาเขาลองตรงเขาทิ้งเศษอาหารตรงเวลาเขาทำอาหารนะ ก็มันตรงที่ตกมาช้าแล้วที่มี Payara แต่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้มาตกกันนะบอกตรงนั้นก็ดีแล้ว แต่เราต้องมาลองของใหม่ แคมป์นี้เพิ่งสร้างไม่นานหนึ่งมันเป็นเกาะนะเนี่ยเป็นเป็นเป็นหินเนี่ยเป็นผาหินขึ้นมานะครับไม่ใช่แบบเป็นดินไม่มีดินเลย เป็นหินก้อนใหญ่ๆ เดี๋ยวเดินไปดูกัน น่ะเห็นไหมมีลูกมีปลาไล่อยู่ไม่รู้ปลาอะไร กว่าจะโดน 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 เอ้ย โอ้ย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  Help <laughs> Somebody help อยู่คนเดียวในสุดก็กิน popper ในสุดก็กิน popper โอ้ย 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 โอ้โหหน้าผาชันมากอะ ลื่นตกไปตายห่าเลยเนี่ย ดูดิ สูงเป็นสิบเมตรเลยอะ โอ้ย เอ็ด เอ็ด Nick help can can somebody like you know
Why are you standing fucking fifty meters over the surface?
โอ้ย
Over the surface.
Oh, big Payara!
What should we do? Bring a helicopter or what?
Well, I want someone to roll down. I
Find a spot where you can land the fish. That's rule number one in the Fight Club.
Well, this is like YouTuber thing. You don't understand.
We'll go back this
<laughs> You don't understand. Somebody help!
It would be so easy.
Well, I'm the first one. Popper. Payara.
Popper,
<laughs> Popper.
you're crazy.
P one, fifteen pound.
Let me see that monster.
Well, it looks alright.
It's a piece of wood.
Boca is somewhere down there.
Who needs a boga for a Payara?
Oh. Alright.
Get that joke up on the land.
<laughs>
Shoot, the boga's pretty, but get him on land.
Somebody, can you help that little Asian down there? Who you go, who gonna catch it? Sebastian or Nick?
Me, my friend, because these guys are about to eat and go to a hotel.
All right. Yeah. Um. Then you have a job to do.
And if I and if I will fuck up the fish, you will hate me much more than you ever did.
Yeah. Then you grab in my bag. There's another camera. Can you like film it? Thanks. Oh, there's another one. Another Payara.
Will you go and tell Frank to go and get it and run down here?
And finally get some fish.
Yeah. This is like fly fishing. I thought it was Sadinata. There's no why. No leader.
Okay.
<laughs>
Right, watch the jump just in case, okay?
Well, <laughs> he looks pretty big <laughs> for fifteen pounds. Yeah, shit, man, it looks pretty big. Frank the school out there. Out there.
Frank, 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 Frank.
Tranquilo.
Oh my god, they don't like the English. คนหลุดมาทั้งวันแล้ว หลุดมาทั้งวันแล้วตัวตัวนี้ยังใหญ่อะใหญ่ที่สุดเลยของวันเนี้ย It's twenty pound, okay? It's twenty pound, okay? It's twenty pound. It's twenty pound, okay? Leader, leader, pretty small, <laughs> pretty small leader. หลุดมาทั้งวันแล้ว หกสิบ ปอนด์แต่วันนี้ ยี่สิบ ปอนด์ตกปลาเล็กๆอยู่
Relax, relax.
แค่มีแค่แบบเนี้ย จะได้อยู่แล้วเมื่อกี้ หางมันเล็กอ่ะ หางมันข้อต่อหางอะจับจับให้แน่นนะจับยาก Popper ติดตรงนี้ โอ้แฟรงแฟรง has on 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 แฟรง has on
Cool. Slow, slow it down. That's cool. That's cool.
Relax, buddy. Relax. You got it.
Relax.
You got it.
You got it, bro.
Double headers. Yeah, man. Finish. Oh shit, Frank! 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 Wow! Oh shit! It's giant!
That's what I'm talking about, baby!
See, I told you to come down, Frank. Yeah, yeah, twenty pound. โคตรใหญ่ ของเรายังไม่ขึ้นเลย สายเราเล็กมากของเขาสายใหญ่ Short belly โอ้โคตรใหญ่อ่ะ I I still have fish on. You care? Like nobody care. โอ้ยังไม่ขึ้นเลย ว้าวว้าวว้าว
Double hook up, baby.
เรียกเพื่อนมาตกตัวใหญ่เนี่ยแฟรงค์ยังไม่ได้เป็น roommate ยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยเพิ่งได้ทั้งทริปได้ตัวแรกเนี่ย เรียกมาเขาเลยดีใจกันดีใจแทนกันมาก
No, hey, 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 double, double picture, bro.
Double picture, baby.
This video.
Yeah yeah double header double header
Let him go. Let him go.
<laughs> โอเค
Okay, one.
Popper top water the first top water.
You deserve it.
Yeah, look at that top water. Hey, hey, nobody care. Yeah, nobody fucking care. I started. Yeah, I told you call Frank, call Frank, and nobody care. Yeah.
Top water, baby. Yeah.
สำเร็จปิดวันที่ดีนะ ส่งเพื่อนกลับบ้านแล้ววันนี้โหกัดปุ๊บทุกคนเรียกแฟรงค์มาเลยเพราะว่าแฟรงค์ยังไม่ได้นะแต่ที่สุดก็สำเร็จตัวแรกของทริปที่กิน top water. Yeah baby.
Swim with it, baby! Swim with it! Jungle Brothers!
Yeah! I was all alone down there. Nobody care. Nobody fucking care. Nobody care until I yell.
Oh,
I was like, call Frank! Thanks, man.
Oh man, dude.
พยายามกันมาก
I grabbed the tail so hard.
Popper
God.
Double headers Popper นะครับ popper ตัวใหม่ G Crack ไม่คิดเลยว่าจะรอดมาได้ ไม่คิดว่าจะรอดฟันมาได้ คือต้องปล่อยเร็วมากนะฝรั่งทุกคนแบบว่าปล่อยปล่อยปล่อยห้ามถ่ายแล้วคือพอถ่ายรูปแป๊บเดียวพอไม่ได้คือทุกคนแบบ รักปลากันมากอะแบบว่า หมายถึงว่า มันเป็นสปอร์ตอะ แล้วคือ คือแฟรงก์อะเขาตก fly ไงเขาเลยตกไม่ได้ทั้งอาทิตย์อะ ก็คือมีคนตกด้วย fly มันยากมากส่งเหยื่อถึงจุดถึงจุดอะแล้วก็คือแบบว่าทุกคนอยากให้แฟรงค์ได้มากนะครับแฟรงค์ที่ทำงานที่เอ่อแอนตาร์กติกานะครับที่ขั้วโลกใต้ แล้วพอผมอะทุกคนไปพักเปลี่ยนชุดหมดแล้วอะแล้วนี่ก็คือท่าเรือนะที่จอดเรือท่าเรือแล้วผมก็เลยลงมาตีป๊อปจากซาดินาต้าซาดินาต้านะเพราะว่ามันกินเหยื่อเล็กๆ แล้วก็ เนี่ยสามสิบปอนด์ไม่คิดเลยว่ามันจะฟันมันจะกัดไม่โดนสาย lead อะตีป๊อปป๊อปตุ้มขึ้นมาตัวเมื่อกี้ประมาณสี่สี่ห้าโลได้ แต่ตัวแฟรงค์อะสิบโลอะคือเรียกเรียกมาฝูงมันอยู่ตรงเนี้ยพอผมเยอะเยอะมาสิบลิตรทุกคนเรียกแฟรงค์แฟรงค์ในที่สุดแฟรงค์ก็ได้ทุกคนเลยดีใจมาก ว่าทั้งอาทิตย์อะ ไม่มีใครแข่งกันอะคืออยากให้ทุกคนได้ได้สิ่งดีๆอะนะแล้วก็มาตั้งไกลอะทุกคนมาไกลหมดนี่อเมซอนน่ะนะเลยอยากให้คนได้ประสบการณ์ที่ดีเอาเป็นว่าจบสำเร็จทุกคนก็จะกลับบ้านวันนี้นะครับ เหลือผมจะอยู่ที่นี่ต่อแล้วก็จะหาสิ่งใหม่ๆให้ทุกคนดูอย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะสุดยอด